สวัสดีค่ะ พบกับครูหนิงนะคะ ในรายวิชาสุขศึกษาสำหรับวันนี้นะคะครูหนิงจะมาให้ความรู้นักเรียนนะคะ ในหัวข้อเรื่องปัจจัยเสี่ยง พฤติกรรมเสี่ยง แล้วก็แนวทางการป้องกันความเสี่ยงต่อสุขภาพค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลย ก่อนอื่นนะคะ ปัจจัยเสี่ยงต่อสุขภาพเนี่ยก็จะหมายถึงสถานการณ์การกระทำนะคะ หรือสิ่งแวดล้อมที่มีผลให้ประชาชนเนี่ยมีโอกาสเสี่ยงต่อการเป็นโรคนะคะ ได้แก่พันธุกรรม สิ่งแวดล้อม แล้วก็เศรษฐกิจนั่นเองค่ะ ต่อไปไปดูพฤติกรรมเสี่ยงกันบ้าง พฤติกรรมเสี่ยงเนี่ยหมายถึงพฤติกรรมการกระทำนะคะ ของบุคคลที่ส่งผลกระทบต่อตนเอง ครอบครัว สังคม แล้วก็สิ่งแวดล้อมนะคะ ก็เช่นพวกพฤติกรรมการรับประทานอาหาร พฤติกรรมการติดสารเสพติด แล้วก็พฤติกรรมเสี่ยงทางเพศนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูปัจจัยเสี่ยงและพฤติกรรมเสี่ยงกันบ้างค่ะ เราสามารถแยกออกเป็นในหัวข้อต่างๆ ดังนี้เลยนะคะ อย่างแรกเลยก็เรื่องของหัวข้อเรื่องของมลพิษต่างๆค่ะ ก็จะเป็นปัจจัยเสี่ยงต่อสุขภาพนั่นก็จะเป็นมลพิษทางอากาศนะคะ ได้แก่อากาศที่มีแก๊สพิษนะคะ เชื้อโรคนะคะ ฝุ่นละอองหรือแม้แต่กระทั่งเขม่าวควันรถนะคะ ซึ่งมลพิษเหล่านี้อาจก่อให้เกิดโรคต่างๆ ตลอดจนส่งผลเสียต่อระบบทางเดินหายใจแล้วก็ระบบประสาทด้วยค่ะ ต่อไปเป็นมลพิษทางน้ำค่ะ ก็ได้แก่น้ำที่มีสารพิษปะปนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำเน่าเสียนะคะ น้ำที่ส่งกลิ่นเหม็นนะคะ ไม่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้นะคะ อันนี้ก็คือมลพิษทางน้ำนั่นเองค่ะ ต่อไปเป็นมลพิษทางเสียงค่ะ ได้แก่เสียงที่ดังนะคะ จนส่งผลกระทบต่อร่างกายนะคะ แล้วก็จิตใจนะคะ ก็เช่นพวกเสียงเร่งเครื่องยนต์นะคะ เพื่อแข่งรถจักรยานยนต์ของวัยรุ่นบนท้องถนนนะคะ หรือแม้แต่กระทั่งเป็นเสียงเครื่องจักรกลเวลากำลังทำงานนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ เป็นเรื่องของขยะมูลฝอยค่ะ ซึ่งหากมีจำนวนมากเนี่ยก็จะเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ของเชื้อโรคนะคะ แล้วก็สัตว์นำโรคต่างๆ ซึ่งส่งผลให้คนเราเนี่ยเกิดความเจ็บป่วยได้ค่ะ และอย่างที่ห้าก็คือเรื่องของสิ่งปฏิกูลค่ะ ก็คือของเสียที่ออกจากร่างกายของคนเรานะคะ ก็เช่นพวกอุจจาระปัสสาวะนะคะ ซึ่งหากปะปนลงในแม่น้ำลำคลองเนี่ยก็หรือพื้นดินก็จะทำให้เกิดการแพร่เชื้อโรคได้ค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูพฤติกรรมเสี่ยงต่อสุขภาพกันบ้างนะคะ พฤติกรรมเสี่ยงต่อสุขภาพนะคะ อย่างแรกเลยก็คือการอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีมลพิษเนี่ย เช่นอากาศเป็นพิษน้ำเน่าเสียเสียงดังรบกวนมีขยะนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นเพราะความจำเป็นหรือในการที่เราอยู่อาศัยเนี่ยหรือทำมาหากินนะคะ ต่อไปค่ะก็คือไม่ทราบถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นต่อสุขภาพค่ะ จึงคงอยู่ณที่นั้นแล้วก็ไม่ยอมหลีกเลี่ยงไปที่อื่นนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะว่าอันนั้นก็คือพฤติกรรมที่เสี่ยงต่อสุขภาพที่จะเกิดขึ้นกับมลพิษค่ะ ต่อไปเป็นแนวทางการป้องกันเราป้องกันอย่างไรได้บ้างนะคะ ก็คือหลีกเลี่ยงจากมลพิษต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอากาศเป็นพิษน้ำเน่าเสียหรือแม้แต่กระทั่งเสียงดังหรือว่า สิ่งที่มีขยะมูลฝอยนะคะ อย่างที่สองก็คือไม่สร้างมลพิษให้กับตนเองและก็ผู้อื่นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทางน้ำทางอากาศหรือทางเสียงหรือทางขยะนั่นเองค่ะ อย่างที่สามนะคะ ถ้าพบว่ามลพิษต่างๆอ่ะมีมากจนส่งผลต่อให้เกิดสุขภาพแล้วก็สุขภาพจิตของเราเนี่ยเราควรแจ้งต่อเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะคะ เพื่อให้เขาเนี่ยมาดำเนินการลดหรือหยุดต้นเหตุแห่งมลพิษนั้นๆค่ะ อย่างที่สี่ถ้ามีความจำเป็นต้องเข้าไปอยู่ในที่ที่มีมลพิษนะคะ ควรใช้เวลาอยู่ณที่นั้นให้น้อยที่สุดค่ะ แล้วก็มีอุปกรณ์ป้องกัน เช่นอาจจะเป็นที่ครอบจมูกแล้วก็ปากนะคะ หรืออาจจะเป็นที่ปิดหูก็ได้ค่ะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูปัจจัยและสถานการณ์ที่สองกันค่ะ ก็คือเรื่องของสภาพถนนแล้วก็การจราจรค่ะ ปัจจัยเสี่ยงต่อสุขภาพเนี่ยก็เช่น สภาพถนนก็อาจจะเป็นหลุมเป็นบ่อนะคะ มีช่องแบ่งเส้นทางเดินรถเนี่ย ทางโค้งบนภูเขาหรือว่าไม่มีแนวเหล็กป้องกันเนี่ย ไม่มีทางเท้าไม่มีสะพานลอยคนข้ามนะคะ ปัจจัยต่อไปก็คือเรื่องของสภาพการจราจรค่ะ ก็จะเป็นพวกการจราจรคับคั่งนะคะ รถแล่นเร็วนะคะ มีการแข่งขันจักรยานยนต์บนท้องถนนนั่นเองค่ะ อย่างที่สามก็คือวิสัยทัศน์ที่ไม่ดีนะคะ ก็คือมีหมอกควันมากจนมองไม่เห็นทางนะคะ หรืออาจจะเป็นฝนตกเวลากลางคืนนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ก็เป็นเรื่องของพฤติกรรมบ้าง พฤติกรรมเสี่ยงก็คือการเดินเท้าค่ะ การเดินเท้าก็คือการข้ามถนนเนี่ยอย่างไม่ระมัดระวังนะคะ ไม่ใช้ทางข้ามทางม้าลายหรือว่าสะพานลอยนะคะ ไม่เดินชิดขวามือ ไม่เดินบนทางเท้า หรือเดินล้ำข้ามมาบนถนนนะคะ อย่างต่อไปก็คือการวิ่งตัดหน้ารถที่กำลังแล่นมาค่ะ พอคิดว่า เอ่อจะข้ามได้ทันนั่นเองค่ะ แล้วก็รถก็จะไม่ชน ต่อไปค่ะก็คืออย่างที่ห้าก็คือใส่เสื้อผ้าสีที่มืดทึบนะคะ ในเวลากลางคืนแล้วก็เดินริมถนนค่ะ หรือว่าเดินข้ามถนนเนี่ย ซึ่งคนขับเขาอาจจะมองไม่เห็นเราก็ได้นะคะ อย่างที่หกก็คือการหยอกล้อหรือว่าเล่นกันขณะข้ามถนนนะคะ หรือเดินริมถนนแบบทางที่มันไม่มีริมฟุตบาทนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของการขับขี่จักรยานยนต์บ้างว่าการขับขี่จักรยานยนต์เนี่ยมันเป็นพฤติกรรมเสี่ยงอย่างไร อย่างแรกก็คือยังขับขี่ที่แบบไม่ชำนาญแล้วก็ไปขับขี่บนท้องถนนที่มีการสัญจรมากนั่นเอง อย่างที่สองก็คือการดื่มสุราแล้วก็ไปขับรถค่ะ อย่างที่สามก็คือการไม่สวมหมวกนิรภัยนะคะนักเรียน อย่างที่สี่ก็คือการใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่ขณะขับรถ อย่างที่ห้ามีพฤติกรรมที่ขับรถเร็ว และอย่างที่หกก็ชอบฝ่าฝืนกฎจราจรค่ะ ต่อไปค่ะ การโดยสาร ยานพาหนะ มันก็มีอุบัติเหตุแล้วก็มีพฤติกรรมเสี่ยงได้ก็คือการขึ้นลงนะคะ ขณะที่รถหรือว่าเรือเนี่ยยังจอดไม่สนิท อย่างที่สองก็คือคนที่ชอบที่ห้อยโหน รถโดยสารหรือรถประจำทางนะแล้วก็ยืดแขนยืดขาออกไปนะคะ นอกตัวถังรถนั่นเองค่ะ อย่างที่สามก็คือแย่งกันขึ้นหรือว่าลงนะคะ บริเวณรถหรือเรือนั่นเองค่ะ อย่างที่สี่คือนั่งหรือยืนบนกาบเรือ อย่างที่ห้าก็คือยืนล้ำเส้นขณะที่รอรถไฟฟ้าหรือว่ารอรถไฟฟ้าใต้ดินนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของ การป้องกันบ้าง เราจะป้องกันอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องของการเดินเท้านะคะ การเดินเท้าเนี่ยเราต้องป้องกันได้โดยการข้ามถนนอย่างระมัดระวังค่ะ ข้ามถนนตรงทางม้าลายหรือว่าใช้สะพานลอยนั่นเอง อย่างที่สามเดินชิดริมขวามือของตนเองนะคะ ถ้ามีทางเท้าให้เดินบนทางเท้าค่ะ อย่างที่สี่ก็คือไม่วิ่งตัดหน้ารถที่กำลังแล่นมานะคะ อย่างที่ห้าก็คือสวมเสื้อผ้าที่มีสีสว่างนะคะ เช่นพวกสีขาวสีเหลืองนะคะ ขณะที่เดินข้ามเนี่ย หรือว่าขณะที่เดินริมถนนในเวลากลางคืนนั่นเองค่ะ เขาจะได้มองเห็นเรานะคะนักเรียน ต่อไปก็คือไม่หยอกล้อกันขณะที่เดินข้ามถนนหรือว่าเดินริมถนนที่ไม่มีทางเท้านะคะ ต่อไปค่ะ เป็นเรื่องของการขับขี่รถจักรยานยนต์ เราจะมีวิธีการป้องกันก็คือควรหัดขับขี่รถให้ชำนาญก่อนที่จะนำรถเนี่ยออกสู่ท้องถนนนะคะ ที่ที่มีการสัญจรมากนั่นเองค่ะ อย่างที่สองก็คือขณะที่เราขับขี่รถเนี่ยจะต้องระมัดระวังนะคะ ไม่ประมาทนั่นเองค่ะ อย่างที่สามก็คือไม่ใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่นะคะ ขณะที่เราขับรถค่ะ ถ้าจำเป็นนะคะ ให้ใช้อุปกรณ์เสริมเช่นพวกชุดหูฟังบลูทูธหรืออะไรประมาณนี้ค่ะ อย่างที่สี่ก็คือไม่ควรขับรถเร็วกว่าอัตราที่กฎหมายกำหนด และอย่างที่ห้าต้องไม่ฝ่าฝืนกฎจราจรด้วยค่ะนักเรียน ต่อไปเป็นเรื่องของการโดยสารยานพาหนะ เราจะมีวิธีการป้องกันอย่างไรนะคะ อย่างแรกเลยก็คือขึ้นแล้วก็ลงนะคะ เมื่อรถหรือเรือเนี่ยจอดสนิทแล้วนะคะ อย่างที่สองก็คือไม่ห้อยโหนรถโดยสารประจำทางนะคะ ไม่ยื่นแขนยื่นขานะคะ หรือศีรษะออกมานอกตัวถังรถค่ะ อย่างที่สามก็คือขึ้นแล้วก็ลงรถหรือเรือนะคะ อย่างเป็นระเบียบไม่แย่งกัน อย่างที่สี่ก็คือต้องไม่นั่งนะคะ หรือยืนบริเวณบนกาบเรือค่ะ และอย่างที่ห้าก็คือไม่ยืนล้ำเส้นขณะรอรถไฟฟ้านะคะ หรือว่ารถไฟฟ้าใต้ดินนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในหัวข้อเรื่องของสารเสพติดบ้าง สารเสพติดเนี่ยก็จะมีปัจจัยที่เสี่ยงต่อสุขภาพนะคะ อย่างแรกก็คืออยู่ในแหล่งที่ที่มีสารเสพติดระบาดนะคะ ก็เช่นชุมชนที่มีผู้เสพหรือผู้ขายเนี่ยสถานบันเทิงที่มีการใช้สารเสพติด อย่างที่สองก็คือ ขาดแบบอย่างที่ดีในการดำเนินชีวิต อย่างที่สามก็คืออยู่ในใกล้ชิดกับคนที่ใช้สารเสพติดนะคะ อาจจะถูกชักชวนให้เสพสารเสพติดได้ค่ะ อย่างที่สี่ก็คือเกิดปัญหาชีวิตแล้วหาทางออกด้วยการพึ่งพาสารเสพติดนั่นเองค่ะ พฤติกรรมที่เสี่ยงต่อสุขภาพนะของการที่เราเนี่ยไปติดสารเสพติดนะคะ ก็คืออย่างแรกก็คือมีความอยากรู้อยากลองนะคะ ในการเสพสารเสพติดนะคะ เมื่ออย่างที่สองก็คือคบกับคนที่ใช้สารเสพติด หรือมีพฤติกรรมที่เกเรเนี่ย ซึ่งบุคคลเหล่านี้มีโอกาสเสี่ยงที่จะใช้สารเสพติด อย่างที่สามก็คือชอบเที่ยวในสถานบันเทิงค่ะ ซึ่งอาจจะเป็นคนที่มีการใช้สารเสพติด แล้วก็อาจถูกชักชวนให้เสพได้ง่ายนะคะ ต่อไปเป็นแนวทางการป้องกันค่ะ อย่างแรกเลยง่ายมากก็คือต้องไม่ทดลองเสพสารเสพติดนะคะ แล้วก็ไม่คบกับคนที่ใช้สารเสพติด หรือบุคคลที่เกเร แล้วก็มีแนวโน้มว่าจะใช้สารเสพติด และอย่างที่สามก็คือหลีกเลี่ยงการเที่ยวในสถานบันเทิงค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการป้องกันได้นะคะ ต่อไปค่ะเป็นเรื่องของภัยธรรมชาติบ้าง ภัยธรรมชาติเนี่ยก็จะมีปัจจัยที่มันเสี่ยงต่อสุขภาพนะ คือการสร้างที่อยู่อาศัยในสภาพภูมิประเทศนะคะ หรือภูมิอากาศที่เสี่ยงต่อการเกิดภัยธรรมชาติ เช่นพวกแนววงแหวนแห่งไฟนะคะ เป็นรอยต่อของเปลือกโลกนะคะ ซึ่งเสี่ยงต่อการเกิดแผ่นดินไหวนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ พฤติกรรมเสี่ยงต่อสุขภาพนะคะ ก็จะต้องเกิดจากการที่เราเนี่ยไม่ฟังข่าวสารการเตือนภัยนะคะ เรื่องธรรมชาติจึงไม่สามารถเตรียมพร้อมรับมือสถานการณ์ได้ทันนะคะ แล้วก็ไม่เชื่อข่าวสารที่รับนะคะ ว่าจะเกิดภัยธรรมชาติในสถานที่ที่ตนเองอาศัยอยู่หรือไปเที่ยวนั่นเองค่ะ แนวทางป้องกันก็ง่ายมากเลยค่ะ อย่างแรกคือต้องฟังข่าวสารการตักเตือนเรื่องภัยธรรมชาตินะคะ จากสื่อต่างๆ เพื่อให้เราเนี่ยได้ทราบว่าภัยธรรมชาติเนี่ยจะเกิดขึ้นที่ใดบ้างนะคะ มีผลกระทบเป็นอย่างไรเพื่อเตรียมตัวป้องกันแล้วก็รับมือได้ทันนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ เชื่อข่าวสารที่มาจากทางทางราชการนะคะ ในเรื่องของภัยธรรมชาติ แต่ถ้ามาจากแหล่งอื่นเนี่ยเพื่อความปลอดภัยก็ให้เชื่อไว้ก่อน ควรถือคติว่าป้องกันไว้ดีกว่าแก้นะคะ อย่างที่สามก็คือการจัดเตรียมสิ่งของเครื่องใช้แล้วก็อุปกรณ์ที่จำเป็นไว้ในบ้านเสมอ อย่างที่สี่ก็คือต้องมีการฝึกซ้อมการหนีภัยธรรมชาติค่ะ เพื่อให้เราเนี่ยสามารถหนีและเอาตัวรอดจากภัยธรรมชาติหากมันเกิดขึ้นกับเรานะคะ เดี๋ยวเราไปดูภัยจากโจรผู้ร้ายกันบ้างนะคะ ปัจจัยเสี่ยงที่มีผลต่อสุขภาพของเราเนี่ยก็คืออย่างแรกก็คือการอยู่ในสภาพแวดล้อมนะคะ หรือว่าสถานที่ที่เสี่ยงต่อการเกิดอันตราย เช่น อยู่ในซอยเปลี่ยวนะคะ มืดนะคะ ไม่มีไฟทางนะคะ มีผู้ติดสารเสพติดอยู่ในบริเวณที่พักอาศัย อย่างที่สองก็คือสภาพสังคมแล้วก็ว่าเศรษฐกิจที่ทำให้คนเนี่ยตกงานเกิดความเครียดนะคะ เกิดการลักเล็กขโมยนะคะ หรือเกิดการปล้นชิงทรัพย์ค่ะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูพฤติกรรมที่มันเสี่ยงต่อสุขภาพของเราบ้างนะคะ ถ้าเราอยู่ใน สถานที่แบบนั้นนะคะ อย่างแรกเลยก็การเดินทางไปในที่ที่เปลี่ยวหรือที่ลับตาคนเพียงลำพังนะคะ อย่างที่สองก็คือถือกระเป๋าอย่างไม่ระมัดระวังนะคะ อย่างที่สามก็คือสวมเครื่องประดับมีค่านะคะ ที่มันล่อตาล่อใจพวกมิจฉาชีพ อย่างที่สี่ผู้หญิงที่แต่งกายเปิดเผยร่างกายนะคะ หรือว่ารัดรูปเกินไปอาจเสี่ยงต่อการถูกข่มขืนได้ อันนี้ก็เป็นพฤติกรรมที่เสี่ยงต่อสุขภาพนะคะ ถ้าเราอยู่ในสถานที่ที่แบบว่าเป็นอันตรายค่ะ วิธีการป้องกันนะคะ เราก็ต้องไม่อยู่ในสถานที่เปลี่ยวหรือว่าที่ลับตาคนเพียงคนเดียว แล้วก็ควรถือกระเป๋าอย่างระมัดระวังนะคะ โดยจับไว้ให้อยู่กับตัวหรือว่าถืออุ้มไว้ด้านหน้านะคะ อย่างที่สามก็คือไม่ควรสวมเครื่องประดับล่อตาล่อใจพวกมิจฉาชีพนะคะ ถ้ามีความจำเป็นก็ให้สวมให้มิดชิดนะคะ เรียบร้อยแล้วก็อย่าให้พวกมิจฉาชีพได้เห็นเด็ดขาดเลยค่ะ อย่างที่สี่ก็คือการแต่งกายให้มิดชิดนะคะ เรียบร้อย ไม่แต่งกายรัดรูปหรือล่อแหลมเกินไป เพื่อที่แบบเปิดรูปร่างให้เขาเห็นอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็นการป้องกันได้ค่ะ ต่อไปค่ะไปดูเรื่องของพิษภัยในอาหารบ้างค่ะ ปัจจัยที่เสี่ยงต่อสุขภาพเกี่ยวกับเรื่องของพิษภัยในอาหารอย่างแรกเลยก็คือสารพิษต่างๆที่ตกค้างอยู่ในพืชผักนะคะ สารฟอร์มาลีนที่แช่แข็งอยู่ในพวกอาหารทะเลปลานะคะ หรือผักที่มีพิษนั่นเองค่ะ ต่อไปอย่างที่สองก็คือสารสังเคราะห์นะคะ ที่มีพิษที่ใส่ลงไปในอาหารเนี่ยเพื่อตกแต่งให้สีสันเนี่ยดึงดูดความสนใจของผู้บริโภค อย่างอย่างที่สามก็คือความไม่สะอาดนะคะของอาหารแล้วก็การปนเปื้อนของเชื้อโรคในอาหารนั่นเองค่ะ อันนี้ก็คือปัจจัยเสี่ยงนะคะ ต่อไปไปดูพฤติกรรมเสี่ยงบ้าง พฤติกรรมเสี่ยงต่อสุขภาพที่เกี่ยวกับเรื่องของพิษภัยอาหารเนี่ยอย่างแรกเลยก็คือการรับประทานอาหารที่มีสีสันฉูดฉาดค่ะ อย่างที่สองก็คือรับประทานอาหารประเภทเนื้อสัตว์ที่ดิบ หรือสุกๆดิบๆนั่นเอง อย่างที่สามก็คือการรับประทานอาหารที่ปรุงไม่ถูกสุขลักษณะ อย่างที่สี่ก็คือการรับประทานอาหารที่อยู่ในภาชนะที่ไม่สะอาด อย่างที่ห้าก็คือการรับประทานอาหารที่ตนเองเคยแพ้อาหารประเภทนั้น อย่างที่หกก็คือการรับประทานอาหารที่มีสารพิษตกค้างหรือคาดว่ามีสารพิษตกค้างอยู่ อย่างที่เจ็ดก็คือการรับประทานอาหารเหลือค้างคืน หรืออาหารที่มีแมลงวันตอมนะคะ อันนี้ก็เป็นพฤติกรรมที่เสี่ยงต่อการจะเกิดพิษภัยต่ออาหารนั่นเองค่ะ ต่อไปแนวทางการป้องกันบ้างว่าเราจะป้องกันพิษภัยจากอาหารอย่างไร อย่างแรกก็ต้องไม่รับประทานอาหารที่มีสีฉูดฉาดถูกไหมคะ อย่างที่สองก็คือไม่รับประทานอาหารประเภทเนื้อสัตว์ที่มันสุกๆดิบๆเพราะมันเป็นอันตราย อย่างที่สามก็คือไม่รับประทานอาหารที่มีการปรุงไม่ถูกสุขลักษณะ อย่างที่สี่ก็คือไม่รับประทานอาหารที่อยู่ในภาชนะที่ไม่สะอาด อย่างที่ห้าก็คือไม่รับประทานอาหารที่ตนเองเคยแพ้มาแล้ว อย่างที่หกก็คือไม่รับประทานอาหารที่มีสารพิษตกค้างอยู่ หรือว่าคาดว่ามีสารพิษตกค้างอยู่นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะเดี๋ยวเราไปดูนะคะ ในหัวข้อเรื่องของเครื่องเล่นในสวนสนุกบ้างปัจจัยที่เสี่ยงต่อสุขภาพนะคะ อย่างแรกก็คือเรื่องของการใช้งานเครื่องเล่นมานานแล้วนะคะ ขาดการดูแลบำรุงรักษาค่ะ ความบกพร่องของผู้ควบคุมเครื่องเล่น แล้วก็การขาดอุปกรณ์การป้องกันความปลอดภัยของเครื่องเล่นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพฤติกรรมเสี่ยงบ้าง พฤติกรรมเสี่ยงก็คืออย่างแรกก็คือการเล่นโลดโผนนะคะ ขาดความระมัดระวัง อย่างที่สองก็คือไม่เชื่อฟัง แล้วก็ไม่ปฏิบัติตามผู้ควบคุมเครื่องเล่นค่ะ อย่างที่สามก็คือเล่นเครื่องเล่นที่เก่านะคะ แล้วก็ดูแล้วอาจจะไม่ปลอดภัย อย่างที่สี่ก็คือเล่นเครื่องเล่นที่เสี่ยงต่อการเกิดอันตราย และอย่างที่ห้าก็คือไม่ใช้อุปกรณ์ป้องกันอันตรายจากเครื่องเล่นค่ะ แนวทางการป้องกันบ้าง เรามีแนวทางการป้องกันอย่างไรกับเครื่องเล่นนะคะ ก็คือต้องเล่นอย่างระมัดระวังไม่เล่นโลดโผนค่ะ แล้วก็ต้องเชื่อฟังผู้ควบคุมเครื่องเล่นนะคะ แล้วก็ปฏิบัติตามคำแนะนำ แล้วก็ต้องไม่เล่นเครื่องเล่นที่เก่านะคะ ซึ่งดูแล้วอาจจะไม่ปลอดภัยแล้วก็ไม่ควรเข้าไปเล่น อย่างที่สี่ก็คือไม่เล่นเครื่องเล่นที่เสี่ยงต่อการเกิดอันตราย อย่างที่ห้าก็คือใช้อุปกรณ์ป้องกันอันตรายที่ติดไว้ที่เครื่องเล่นทุกครั้งนะคะ เป็นยังไงบ้างคะกับปัจจัยเสี่ยงแล้วก็พฤติกรรมเสี่ยง แล้วก็แนวทางการป้องกันนะคะครูก็ได้ให้ความรู้กับนักเรียนไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมลพิษนะคะ สภาพท้องถนนการจราจร สารเสพติดภัยธรรมชาติ ภัยจากโจรผู้ร้ายนะคะ พิษภัยในอาหารนะคะ หรือแม้แต่กระทั่งเครื่องเล่นในสวนสนุกนะคะ นักเรียนก็เห็นถึงความเสี่ยงนะคะ แล้วก็พฤติกรรมเสี่ยงที่เราไม่ควรปฏิบัติ แล้วก็แนวทางการแก้ไขแล้ว นักเรียนสามารถนำความรู้ที่ครูได้ให้ครั้งนี้เนี่ยไปใช้กับตนเองเพื่อในการดำรงชีวิตนะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตอย่างเป็นปกตินะคะ ไม่เสี่ยงนะคะ ต่อพฤติกรรมต่างๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ